ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ครอบครัวตั้งเด่นไชย จัดพิธีรดน้ำศพ คุณพ่อเด่นตงตั้งเด่นไชย ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดเด่นชัยปากน้ำ ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ณ วัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่ศาลาหก วัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ คุณพ่อเด่นตงตั้งเด่นไชย หรือเสี่ยโถผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดเด่นชัยปากน้ำ โดยภายในพิธีได้มีนายเทวัญ ลิมปตพัลลภ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายกองเอกประสาทพงศิวาภัย ประธานกรรมการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กรรมการและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พลตำรวจตรีณัฐพลแสวงกิจ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง นายชัยพจน์จรุนพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายขวัญชัยวงศ์นิติกร อดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายมนัสชัวสวัสดิ์ ที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพกรมที่ดิน พลเอกบุญเกิดวาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการ ตลอดจนข้าราชการผู้นำส่วนท้องถิ่นบุตรหลานญาติสนิทรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในพิธีจำนวนมาก สำหรับคุณพ่อเด่นตงตั้งเด่นไชย เสียชีวิตลงด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา สิริอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี โดยทางครอบครัวตั้งเด่นไชย ได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรมศพที่ศาลาหกวัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ โดยกำหนดจัดพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น.จนถึงวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ และในวันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ กำหนดประกอบพิธีกงเต็ก และในวันพฤหัสบดีที่ สอง ธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา เคลื่อนศพไปยังณสุสานตระกูลตั้งเด่นไชย อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
ที่วัดนี่แหละ นี่เกส แม่เจอใครรู้ไหม ปลาได้ไหมอะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.